บัดนี้พระสังกัจจายน์รุ่นคูณทรัพย์ แปดสิบแปด ได้ดำเนินการจัดสร้างสำเร็จสมตามความมุ่งมั่นปรารถนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือ หนึ่ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกในการหล่อองค์พระสังกัจจายน์หน้าตัก ห้าสิบ นิ้ว ประจำไว้ที่วัดปกราษฎรบำรุง และ สอง สร้างเพื่อนำรายได้มาถวายหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือพระเทพวิทยาคมจำนวน สี่ ล้านบาท สาม ทางผู้จัดสร้างยังนำรายได้จากการจัดสร้างวัตถุมงคลพระสังกัจจายน์รุ่นคูณทรัพย์ แปดสิบแปด มาปรับปรุงภูมิทัศน์รอบๆบริเวณ วัดปรกราษฎรบำรุง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาให้สวยงาม หลังจากกุฏิสงฆ์วัดปรกราษฎรบำรุงหลังใหม่ อันเป็นที่พำนักของพระสงฆ์และสามเณรแล้วเสร็จ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีธรรมของพระอริยเจ้า และบารมีธรรมของพระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ตลอดจนบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ กำลังเดช สิทธิเดชะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลช่วยประมวลรวมกัน เป็นสิทธิ ตบะ เดชะ และเป็นพละวัตปัจจัย ให้ผู้ร่วมบุญกุศลในพระพุทธศาสนา และผู้ร่วมบุญอุบาสกอุบาสิกา ในพระสังกัจจายน์รุ่นคูณทรัพย์ แปดสิบแปด นี้ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดๆทั้งปวง ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เทอญ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องราวดีๆของแวดวงพระเครื่องนะครับพาท่านผู้ชมมาพบเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับกาแฟอร่อยๆเย็นชื่นใจนะครับ ตรงนี้เป็นปากทางเข้านะครับวัดบ้านไร่ซึ่งในวันนี้เรื่องราวของพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดสิบแปด การมอบเงินนะครับการถวายเงินนะครับจาก ผู้จัดสร้างพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดสิบแปดที่จะมอบให้กับหลวงพ่อคูณ จำนวนหนึ่งล้านบาทซึ่งวันนี้นะครับโอพาท่านผู้ชมจะมาสรุปในเรื่องราวของสามวาระที่ผ่านมาและในวันนี้นะครับวันที่สี่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเราจัดว่าจะเป็นวาระที่สี่หรือวาระที่ห้าก็ว่าได้เนื่องในวันนี้นะครับเป็นการถวายเงินล้านสุดท้ายจากคณะผู้จัดสร้างนะครับพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดสิบแปด ในวาระที่หนึ่งนะครับที่ผ่านมาก็คือวันที่สามเดือนสามนะครับสามมีนาคมสองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวาระแรกของการนำเลิกเททองพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดแปด วาระที่สองนะครับเป็น วาระที่พาท่านผู้ชมไปถวายเงินจำนวนสองล้านบาทนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับในวันนั้นพาท่านผู้ชมไปวัดบ้านไร่นะครับและไปดูในรูปแบบของพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดแปดที่หล่อออกมาเป็นช่อและรูปแบบของการที่นำพระสังกัจจายน์มาให้หลวงพ่อคูณอธิษฐานจิตในวาระที่สองส่วนในวาระที่สามนะครับท่านผู้ชมจะได้ไปพบเกี่ยวกับเรื่องราวของ ที่วัดปรกราชบำรุงนะครับซึ่งในวันนั้นที่วัดปรกราชบำรุงในวาระนั้นมีพระคณาจารย์มาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับจังหวัดอุบลราชธานีหลวงปู่บุญมาวัดบ้านแก่งปราจีนบุรีนะครับหลวงพ่อเชยวัดละหารไร่นะครับระยองนะครับและหลวงพ่อเงินวัดโพรงงูนะครับจังหวัดพัทลุงและยังมีเกจิคณาจารย์อีกมากมายหลายท่านส่วนในวันนี้เราจะจัดเป็นวาระที่สี่หรือวาระที่ห้าก็ได้เนื่องจากว่าการถวายเงินล้านสุดท้ายในวันที่สี่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะเริ่มต้นต่อจากนี้ไปนะครับรายการแวดวงพระเครื่องนะครับยังคงออกอากาศทุกวันจันทร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันพฤหัสบดี สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาวันเสาร์ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาและในวันอาทิตย์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเรื่องราวนะครับก็จะจบและลงท้ายด้วยความราบรื่นนะครับสำหรับพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดแปดในวันนี้นะครับจะเป็นการรวมทั้งหมดนะครับที่ได้พาท่านผู้ชมนะนะครับมาพบเจอพบชมกับพระสังกัจจายน์คูณทรัพย์แปดแปดนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีปลุกเสกไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระบูชาไม่ว่าจะเป็นการสร้างรูปหล่อเหวี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะและเนื้อทองแดงเราไปติดตามชมกันเลยครับ เผลอแป๊บเดียวเรา เดินทางมาถึงที่วัดถนนหักใหญ่นะครับตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่วัดบ้านไร่นะครับโอพาท่านผู้ชมมาแวะตรงนี้สั้นๆนะครับเนื่องจากว่าที่วัดแห่งนี้นะครับเมื่อครั้งอดีตนะครับมีพระอาจารย์ขมังเวทชื่อดังนะครับคือหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่ซึ่งเป็นอาจอาจารย์หลวงพ่อคูณนะครับซึ่งหลวงพ่อคูณให้ความเคารพนับถือมากนะครับซึ่งหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่นี้ได้เคยสอนวิชาไสยเวทนะครับตลอดจนวิชาในทางด้านกับการปฏิบัติธรรมให้กับหลวงพ่อคูณของเรานะครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมวัดถนนหักใหญ่สั้นๆก่อนที่เราจะไปดูวัดบ้านไร่นะครับในการปลุกเสกในการอธิษฐานจิตวัตถุมงคลคูณทรัพย์แปดแปดกันครับ ตอนนี้พระอธิการท่านนะครับเมตตามีเมตตานะครับที่จะให้สัมภาษณ์กับทางรายการแวดวงพระเครื่องถึงความเป็นมาย่อๆนะครับของหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่พระอาจารย์ครับหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่นี่ถ้าจะว่าไปแล้วตามประวัตินี่ก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณด้วยครับ
ใช่เป็นอาจารย์หลวงพ่อคูณที่ท่านเคารพนับถือเพราะท่านหลวงพ่อคูณท่านก็มาเป็นลูกศิษย์ท่านมาบวชที่วัดหนองใหญ่นี้ นะ เป็นอาจารย์ของท่านตั้งแต่สมัยท่านบวช บรรพชา อุปสมบทนะอุปสมบทเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่คงพุทธสโลนะที่วัดแห่งนี้
ก็ได้ร่ำเรียนวิชาการปฏิบัติธรรมตลอดจนการ แบบอย่างของศีลยาจารวัตรที่งดงามเนาะ
ใช่ใช่ท่านก็ได้ศึกษาร่ำเรียน วิชาต่างๆกับหลวงปู่คงเรียนกรรมฐานแล้วท่านก็ได้ออก เรียนกับครูบาอาจารย์อื่นๆอีกนะก็คือหลวงพ่อแดงวัดหนองโพอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ออกธุดงค์
แสดงว่าวัดถนนหักใหญ่นี่มีมาช้านานแล้ว
ก็มีมาโอ้เป็นร้อยปีแล้วโยมร้อยปีแล้ว
นี่ถ้าจะว่าไปแล้วนี่ก็อยู่ใกล้ๆวัดบ้านไร่แค่นี้เองนะครับ ก่อนจะถึงวัดบ้านไร่ด้วย
ใช่ก่อนถึงวัดบ้านไร่นะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นความเมตตาอย่างยิ่งต่อรายการแวดวงพระเครื่องนะครับเนื่องจากพระอาจารย์ภาสกรภูริวัฒโนนะครับผู้อำนวยการธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวัดฝายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ท่านก็ได้เมตตานะครับเดินทางมาที่วัดบ้านไร่ด้วยพระอาจารย์ครับวันนี้เดินทางมาถึงที่จังหวัดนครราชสีมา วัดบ้านไร่นี่ ที่พระอาจารย์เดินทางมานี่ปกติเดินทางมาเป็นประจำไหมครับ
โอ้นี่เป็น ไม่ได้มานานแล้ว
ไม่ได้มานาน
มาครั้งสุดท้ายนี่ตอนนั้นยังเป็นฆราวาสอยู่เลยกว่ายี่สิบปีมาแล้ว
แล้วตอนนี้สิ่งปลูกสร้างก้าวหน้าไปมากไหมครับ
ก็ตอนที่มามีแต่โบสถ์ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ก็เห็นแล้วก็ชื่นชมโมทนาความดีของหลวงปู่
เพราะว่าหลวงปู่คูณนี่เป็นพระนักพัฒนาอย่างยิ่งยวดเลย
ท่านให้กับคนอื่นตลอดเวลาท่านเป็นผู้ให้ท่านไม่ใช่ผู้เอา ตลอดชีวิตของท่านเราเห็นการให้มาตลอด และเพราะท่านเป็นผู้ให้ที่ที่ มีความสามารถในการให้ซะด้วยเพราะท่านเลือกให้ทำสิ่งที่เหมาะสมมาตลอด ก็เราก็จะเห็นว่าใครๆก็อยากจะสนับสนุนการให้ของท่าน
พระอาจารย์ครับในแนวทางของการปฏิบัติธรรมในแนวทางของการพัฒนาตนเองนี่ในเรื่องของการให้ถือเป็นบารมีอย่างหนึ่งไหมครับ
โอ้ในเรื่องของบารมีหนึ่งในบารมีสิบเป็นบารมีต้นเลยก็คือเรื่องทานบารมีและการให้ซึ่งวัตถุหรือให้ปัจจัยเงินทองนั้นเนี่ยเป็นการสละความตระหนี่คนที่ยังมีความตระหนี่มีความโลภมีความเห็นแก่ตัวย่อมไม่สามารถให้ทานได้ แต่ที่พวกเราสละกันได้นั้นเพราะว่าพวกเรานั้นมีความโลภมีความตระหนี่น้อยสละความโลภสละความตระหนี่ออกไปแล้วจึงสามารถสละปัจจัยเงินทองให้ทานได้
พระอาจารย์ครับเมตตาให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานะครับ ให้ถึงพร้อมด้วยการมาทำบุญถือศีลบำเพ็ญภาวนา
คือเมื่อมีทานแล้วอย่าลืมเรื่องศีลเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นตัวปิดอบายปิดช่องโหว่ของชีวิต เมื่อเราล่วงศีลคราใดเราก็จะต้องเอาบุญของเราไปเทไปอุดรูรั่วเหล่านั้นฉะนั้นอยากจะฝากญาติโยมทางบ้านว่าอย่าลืมว่า